สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ
รถใช้งานอยู่บ่
วันนี้พามาชมรถใหม่นะพี่น้อง
ไถป่าอยู่ค่ายแล้ว
ก็คันนี้ก็ซื้อมาในราคา50นะพี่น้อง สวยกิ๊บเลยพี่น้อง ใบดันก็ทำสีใหม่นะครับ
โอ้ยรถไถบ่ทันบุกป่านี่ป่าอยู่ค่ายนะ
ก็ สวยอยู่นะครับ ราคานี้ครับ
อันนี้พอมาใส่แล้ว ขอแจ้งอยู่
ก็วันนี้ก็ขอรีวิวครับ TT 3.50 พัดครับตัวใหม่นะครับตัวนี้ เพราะว่าผมก็เห็นแต่ในคลิปครับ
ไอ้ตัวนี้มัน
ก็วันนี้ก็ มาเจอตัวจริงครับ
ดีกว่าตัวฟอร์ดเนาะ รถนี่ใหญ่กว่าฟอร์ดเหมือนกันน่ะ นอกฟอร์ดใหญ่กว่าฟอร์ดเหมือนกันน่ะ
รุ่นนี้ใหญ่นะครับผมดูแล้วใหญ่ครับ
ปลูกมันได้
ถ้าเทียบกับรุ่น50แรงของค่ายอื่นๆก็
บ่
ตัวนี้ใหญ่กว่าครับ
คนละอย่าง
ใหญ่กว่าเยอะครับ
มาปลูกแล้ว ยกผานในไทยรัฐนี่ดิ โอ้ย
ผ่าน 6
มีผานปลูกไว้เลย
ราคา50นะครับตัวนี้
พูดได้เลยนี่
ซื้อมือสองมาครับ ราคา50ครับ เก็บ สีเก็บสภาพใหม่ครับ เมื่อ
บ่ได้เก็บดอกที่ มาสภาพเดิม นี่มันพวกลอกคงลอกแง่มอยู่นี่
ดูสวยนะครับ
มันก็ลอกหมดแล้วสิ
รถจากพันชั่วโมงแล้วครับ
พอได้เบิ่งในคู่มือวะ
โอ้อยู่หนาปัดไหม
มีอันนั้นเบิ่งรถขึ้นไปเบิ่งเลย ขึ้นเบิ่งเลย
เดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนนะครับ กี่ชั่วโมงครับ
ครับ
เอา รถ300กว่าชั่วโมงครับ396ชั่วโมงครับ
เขาซื้อมาให้อยู่เดี๋ยวว่า
ถือว่ายังเป็นรถใหม่อยู่นะครับ
รถเก่ามือสองเขา
ภายในก็ ดูใหญ่นะครับ
จะปวดยืนเทียบกันก็รถมือขึ้นเลย
ดูสวยครับ พี่น้องท่านไหนกำลังมองหาก็ดูไว้ครับ ตามผมดูก็น่าจะใหญ่กว่า49อยู่นะครับ
มีผานนั่นไหม มีไอ้ผานสามไหม มีผาน ฮักกระยาแม่มันเริ่มมันหลาย
อุปกรณ์
อันนี้เอาลงยูคาได้นี่
3ชิ้นนะพี่น้องราคา50 ครับ
เอาเลยนี่ ยูคาเข้าได้นี่
วันนี้ก็รีวิวไปก่อนครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูครับ ตอนทำงานครับ
ใช่ของฟอร์ดเดี๋ยว
ก็
เอานั่ง
รถใหม่คันแรกของ เขตนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นนะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นคันแรกของเขตนี้นะครับ TT 3.50 พัดครับ ดูใหม่ดูใหญ่ด้วยครับ
โอ้ย ฟอร์ด
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้ดูครับ
60นี่ก็ทันตัวนี้
ก็ท่อซิ่งด้วยครับ ได้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ กับลอตเตอรี่ครับ
ได้สองได้สอง
สองครับ
แม่นนะครับได้แค่นี้แหละครับผมได้2
สองชิ้นครับ
ชิ้น
สองชิ้นกับราคา50ครับพี่น้อง
มีใครบอกว่าจะมาขาย
ก็ชั่วโมงก็น้อยนะครับ ก็ถือว่า
นี่ได้มูลป่าอยู่ข้านี่บอกคนรถ <laughs> เราไถป่าอยู่ข้า
สุดจัดเลยครับ
คุณครับก็ครับว่าเป็น
ยางหน้าก็เป็นขอบ24นะครับยางใหญ่เลยนะครับ
เนี่ย ยางใหญ่ตัวนี้
ยางใหญ่ครับ
เพียงนมแต่คนตัวเล็กกับเพียงนมเนี่ย
ยาง
แข็งแรงแข็งแรง
หลังด้านหลังก็เป็นขอบ28ครับ 14-9 ขอบ28ครับโอ้
เนี่ย
ยางใหญ่พี่น้อง
โอ้ยครับ ครูตาพระท่านกินดอก
น่าจะขับดีนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้ดูครับ
เรามาดู
ก็ ถ้ามีโอกาสนะพี่น้อง
อยู่บ้านน้องสองห้อง
ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผม มาถ่ายตอนทำงานให้ดูนะครับ
ใครก็เดี๋ยว
โอ้
ไปสวนตอนนั้นดูว่าที่วิ่ง
ด้านหลังก็ใหญ่พี่น้อง
ที่แข่งคู่ต้าไหม
เอา
แต่ตัวเล็กไม่ทันกิน
ขอบคุณครับ
ตัวนี้มัน เทียบเท่าคู่ต้าไอ้บอยฟอร์ด ช่วยถามด้วยหน่อย